อันนี้ Custom นะครับ ตัวนี้คืออะไร มันไม่เหมือนการตั้งค่าไอตัว Windows ตัวเนี้ย Windows ของตัวหน้าต่างของ Enscape นะครับ อันนี้ไม่ต้องไปปรับมาแล้วกัน Input คืออะไร มันสามารถปรับ Mouse Speed ความเร็วของเมาส์ Mouse Smooth เหมือนกับการตั้งค่าการเคลื่อนไหวเมาส์ในตัว Enscape อะไรเงี้ยครับ อันนี้ก็ไม่ต้องไปตั้งมันเป็นค่าเริ่มต้นไปนะครับ Movement Speed การเคลื่อนไหวในตัว Enscape นะครับอันไหนเราไม่ชัวร์เราก็ไม่ต้องไปตั้งมันนะครับ Movement Speed Movement Smooth Hotkey อันนี้ดู Hotkey ตรงนี้สำคัญ Hotkey คือการกดให้มัน render อ่ะ ตอนนี้มันคือการกด Shift บวก F11 พอเรากดปุ๊บมันจะเป็นการ render ภาพขึ้นมาทันที เหมือนเป็นแบบคีย์ลัดอะ hotkey นะครับ เราสามารถไปตั้งได้เหมือนกัน อยากปรับเปลี่ยนให้มันเป็นปุ่มใหม่ก็ได้ แต่ผมใช้ค่าเดิมของมันคือการกด Shift แล้ว F11 นะครับ เพื่อ render อันนี้ 3D TV ไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับ Sound คือเสียง เราไม่ทำเป็นวิดีโอเนาะก็ไม่ต้องไปติ๊กมันขึ้นมา ถ้าเกิดติ๊กขึ้นมามันจะเกี่ยวกับเสียงในตัววิดีโอนะครับ อ่ะโอเค ปิดไป หมดแล้วนะครับจบทีนี้ผมลอง render แล้วกัน ผมเอาตัวนี้ออกไปยังไงพระเจ้าช่วย ออกไม่ได้ อ่ะไม่เป็นไร เรา render เลย เดี๋ยวผมไปกลับไปที่หน้าจอนี้นะครับ แล้วก็ไปที่ scene ที่เรา add ไว้ผม add scene 5ไว้เนาะเพื่อจะเตรียมพร้อม render แล้วก็ไปตั้งให้มัน synchronize view อันนี้จำได้ไหม มันคือการที่ทำให้มุมมองใน Enscape กับใน SketchUp เนี่ยเหมือนกันนะครับผมก็กด synchronize view ปุ๊บ ใน Enscape ก็จะเป็นมุมมองเดียวกัน ท้องฟ้ามืดมิดจ้ะผมปรับท้องฟ้านิดนึง คือเมฆผมเยอะไปหน่อย ค่าเริ่มต้นทั้งหมด Sunlight ประมาณนี้แล้วกัน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ วิวข้างหลังเป็นภูเขาเนาะโอเค โอเค ตั้งค่าอะไรเรียบร้อยนะครับเป็น HD เป็น JPEG เนาะที่เก็บคือตรงนี้ ท้องฟ้าท้องเฟ้อเมฆเมฆ จบนะครับ ทีนี้ render นะครับ มันกด render ได้สองที่เนาะ เนี่ยกด render ได้สองที่นะครับที่แรกคือตรงนี้ screenshot นะครับเห็นไหมว่ามันมีวงเล็บว่า Shift บวก F11 เห็นไหมเรากด render จากตรงนี้ก็ได้นะครับหรือกด Shift F11 เลยก็ได้นะครับผมกด คีย์ลัดแล้วกัน Shift F11 ปึ๊บ มันก็จะให้เราตั้งชื่อนะครับที่เก็บมันก็จะเป็นตามที่เราตั้งไว้เมื่อกี้นะครับ ก็คือไปที่ Desktop แล้วก็ New Folder เนาะมันจะเซฟไว้ให้เรานะครับ ตั้งชื่อ เอาชื่อ ตีบหนึ่งแล้วกัน ตีบหนึ่งตีบหนึ่งชื่อแบบเส้นคิดนะครับตัวไฟล์ก็จะเป็น JPEG เหมือนที่เราตั้งไว้นะครับแต่ว่าเราเปลี่ยนได้อีกนะครับ อยากเปลี่ยนแบบเป็น PNG อะไรก็ได้ตรงนี้เหมือนกัน แต่ก็ JPEG นั่นแหละครับถูกต้องแล้วนะครับแล้วก็กด save ปึ๊บ มันก็จะ render ให้เรา รอสักครู่นะครับ วิวข้างหลังมันภูเขาเหมือนที่ตั้งไว้นะครับ ท้องฟ้ามืดมิดนิดหน่อย แล้วมันก็จะ export image ให้เรา ใช้เวลาในการ render น่าจะไม่ถึง1 นาทีอ่ะ ถ้าเป็นพวกV-Ray ก็จะนานหน่อยนะครับแต่ว่า Enscape มันจะเร็วมากเลยนี่เป็นข้อดีที่สุดของมันเลยนะครับสำหรับผมเนี่ย render เร็วมาก แล้วก็ค่อนข้างจะเหมือนแต่ว่าตอนนี้ผมยังไม่ได้ใส่สีของตัวพื้นรอบๆบ้านนะเห็นไหมมันเลยเป็นสีขาวอยู่ อาจจะไม่ค่อยเหมือนนิดนึง ปึ๊บปึ๊บ ป้าเขาให้เรียบร้อยนะครับ เราลองไปดูว่ามัน สวยแค่ไหนนะครับที่เรา render ไว้ ก็ไปที่หน้าเดสก์ท็อป เปิด new folder ขึ้นมา มาแล้วครับ อันนี้ผมปรับเป็น HD เนาะไม่ได้ Full HD ภาพก็อาจจะเล็กนิดนึงครับ ความละเอียดก็จะไม่เท่าไหร่ครับ render ได้ไวมาก ถ้าปรับเป็น Full HD อาจจะเร็วอาจจะช้ากว่านี้นะครับ ดูซิ เด็กหลับหมดแล้วมั้งเนี่ย ยาวหน่อยครับบทนี้ชั่วโมงหนึ่งแล้วเนี่ย <laughs> นี่ครับ อันนี้คือภาพที่เรา render ออกมาได้ ครับถ้าเราเทสีพื้นตรงนี้เป็น ให้มันแบบเป็นหญ้าหน่อยก็จะสวยขึ้นนะครับ หรือว่าทำเป็น รั้วขึ้นมาปิด ก็จะสวยขึ้นนะครับ ลองซูมดูครับ ความละเอียดก็ใช้ได้ ครับเห็นเงาสะท้อนของคนในกระจกด้วยเห็นไหมครับ รถเลือดอะไรสวยงามนะครับ ต้นหญ้าก็มีความ ฟูขึ้นมาครับ ถือว่าใช้ได้ ครับ สังเกตมีเส้นขอบด้วย เพราะว่าผมไปตั้งตัว outline ให้มันมีขึ้นนิดหนึ่งครับ มันจะเกิดเส้นขอบ เหมือนเราขีดเส้นอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่เราตั้งค่านะครับ ก็ประมาณนี้ ผมไม่ได้ capture เลยอ่ะ โอเค ปิดไปนะครับ ปิดไป สรุปนะครับ เอาสรุปตั้งแต่เริ่มต้นเลยเนาะ ตัว วิชานี้นะครับ เราปั้นโมเดลขึ้นจากโปรแกรม SketchUp เนาะ แล้วก็เราทำให้เป็นแปลนรูปด้าน ต่างๆเนี่ย ด้วยโปรแกรม อะไรนะ เด็กๆจำได้ไหม ทำเป็นรูปด้านด้วยโปรแกรมอะไร รูปด้านกับแปลนเราทำในโปรแกรมอะไรครับ ช่วยผมหน่อย ช่วยผมหน่อยทุกคน รูปด้านกับแปลน ด้วยโปรแกรม อะไรเอ่ย ที่มันมากับ SketchUp โอ้โห เหมือนน้ำทิพย์ชโลมจิตใจ <laughs> ถูกต้องครับ โปรแกรม Layout ที่มากับตัว SketchUp ในการแบบใส่เส้นบอกขนาดมันเนาะ มันก็จะลิงก์กัน ก็คือ โปรแกรมมันมาด้วยกัน เพราะนั้นสมมุติเราแก้ไขตัว SketchUp เนี่ยในโปรแกรม Layout มันก็สามารถอัปเดตการแก้ไขของเราได้ มันทำให้การทำงานมันเร็วขึ้นนะครับ รูปด้านแปลนทำใน Layout นะครับ ส่วนตัว Perspective เราทำในโปรแกรม Enscape เนาะซึ่งเป็นปลั๊กอินที่เอามาติดเพิ่ม ตัวปลั๊กอินในการ render มันจะมีหลายตัว แต่ว่าเราเลือกใช้ Enscape ในการเรียนครั้งนี้นะครับ เพราะว่ามัน ค่อนข้างจะตั้งค่าง่าย แล้วก็ render เร็วนะครับ แล้วก็ไม่หนักเครื่องนะครับ แต่ว่ามันจริงมันมีอีกหลายๆตัวเลยบางคนใช้Rhino บางคนใช้ อะไรอะ V-Ray อะไรอย่างเงี้ย มันมีอีกหลายตัวแล้วแต่ใครจะเลือกใช้นะครับ แต่ว่าผมเลือกที่จะสอนตัวนี้แล้วกันครับ Enscape โอเค ก็ครบแล้วนะครับ การทำงานหนึ่งหลัง สามารถ ทำเป็น แบบสามมิติเพื่อให้ลูกค้าดูได้นะครับ สามารถ render เป็นภาพ Perspective ที่มันเหมือนจริงให้ลูกค้าดูได้ก่อนสร้างนะครับ แล้วก็ ทำเป็นแปลนรูปด้านรูปตัดอะไรได้ เพื่อเอาไปทำในการเขียนแบบได้ด้วย ถ้าใครทำเก่งก็ทำเป็นเขียนแบบได้เลยนะครับ ครบแล้วหนึ่งหลัง นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผม หยุดแชร์แป๊บหนึ่งนะครับ